นี่คือการลงทุนที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่กำลังมองหากองทุนรวมตัวท็อป
ลงทุนแบบพึ่งดวง
ลงยังไงก็กำไร
ขอให้ลูกช้างรวยร้อยล้านพันล้านเลยนะครับ
ขอให้ลูกช้างมี passive income ด้วยนะคะ
ขอให้ลูกช้าง to the moon ด้วยนะครับ
วันนี้เรามีกองทุนรวมน้ำมันที่สัญญาณเป็นขาขึ้น หรือกองทุนรวมอสังหาที่ตอนนี้ก็แววรับทรัพย์ หรือกองทุนรวมสินค้าโภคภัณฑ์ก็ดี กองทุนกลุ่มการเงินก็ดี เศรษฐีทั่วหน้าแน่นอน
พรุ่งนี้แลมโบพรุ่งนี้ถอยบ้านเลยจ้า
ลงทุนแบบกะรวยข้ามคืน ลงทุนเหมือนเล่นพนัน
ลงอะไรดีอะ
ตัวนี้เลย กินปันผลยาวๆ
ไม่มีความรู้ก็เลยตามตามเข้าไป แต่การลงทุนจริงๆมันไม่ง่ายขนาดนั้น แล้วถ้าคุณยังคิดจะลงทุนอีก เราก็อยากให้คุณเลิก เลิกลงทุนแบบใช้ดวง แต่ให้ใช้ความรู้ และต้องรู้ให้ลึกถึงองค์กรที่ไปลงทุน ไม่ใช่ตามแต่คนอื่น ถึงเขาจะเก่ง แต่คุณก็ต้องหาวิธีลงทุนให้เหมาะกับตัวเอง เลิกคิดที่จะรวยข้ามคืน แต่ต้องวางแผนทั้งชีวิต เพราะการลงทุน มันขึ้นอยู่ที่คุณ ว่าจะลงมือทำแค่ไหน Maybank Invest เชื่อว่าคุณก็เป็นนักลงทุนได้
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TigerTalk ATM ตบขวาปาซ้ายประจำบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็ผมโค้ชบาสนะครับ ผู้ดำเนินรายการ แล้วก็ เอ่อ วันนี้บก.โอ๊ตติดธุระนะครับ ไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นผมคนเดียวนะ ก็วันนี้ก็จะเน้นในภาพในมุมเทคนิคหน่อยนะนะครับ สำหรับใครที่จะถามคำถามเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมตอบคำถามในมุมเทคนิคให้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขออัปเดตตลาดในรอบเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ตัวดัชนี เซ็นเด็ก เนี่ยลบลงมา แปด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งห้าสี่เก้า นะครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะ ลงมาถ้านับรอบการลงเนี่ยสำหรับตัว เซ็นเด็ก นะ ลงมาวันที่ หก ติดต่อกันแล้วนะ นะครับ ก็วันนี้เนี่ยลงเกือบหมดเลยนะ ทั้ง Energy Bank Finance Property ไอ ซี ที นะครับ คือแทบจะไม่มีตัวบวกเลยนะ ก็จะมีที่แบบเอ่อที่บวกขึ้นมาเล็กน้อยก็จะมีตัวพวก Healthcare นะครับ บี ดี เอส บี เอช ที่ rebound ขึ้นมา แต่ว่าส่วนที่กดดันหนักๆก็จะมี True เอ ดับเบิลยู ซี เอส ซี ซี วี จี ไอ อี เอ บี บี แอล โอ อาร์ K-Bank Gulf Energy แล้วก็ ที ที บี นั่นเองนะครับ อืม นะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมสรุปประเด็นตลาดในรอบเช้านิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตตลาดใน ในช่วงบ่ายกันนะครับ ก็รอบเช้าเนี่ยอาจารย์เพชรยังบอกว่าตลาดดัชนีเนี่ย เอ่อ ยังแกว่งรอผลประกอบการแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจท้ายสัปดาห์นะครับ ภาพรวมลงทุนในระยะสั้นตลาดยังคงปัจจัยขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาในหนุนตลาดใน ในระยะสั้น เอ่อ ดังนั้นเนี่ยคาดดัชนีแกว่งตัวในกรอบแคบท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง โดยปัจจัยที่น่าสนใจคาดตลาดตลาดเนี่ยกำลังรอคอยในสัปดาห์นี้ก็คือการรายงานงบบริษัทจดทะเบียนทั่วโลกสำคัญ เช่น วันอังคารนี้จะมี Pepsi จี เอ็ม จี อี McDonald's Microsoft ยู บี เอส วันพุธก็จะมี Boeing Meta วันพฤหัสมี Amazon Intel Mastercard Big Barclays นะครับ แล้วก็ส่วนงบในของไทยเนี่ยสัปดาห์นี้ก็วันอังคารนะครับ ก็คือ Home Pro เอส ซี จี พี วันพุธ เอ่อ ปูนใหญ่ เอ่อ ปูนใหญ่ วันพฤหัสบำรุงราษฎร์ ไอ ที ซี แล้วก็สผ.แล้วก็ เอส ซี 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 เป็นต้นนะครับ ก็ยังรอผลประกอบการของบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้นะครับ โดยเราคาดว่าระยะสั้นเนี่ยยังเน้นกลยุทธ์สะสมหุ้นคาดงบดีนะครับ ก็ที่ยังคงต้านทานกับตลาดไว้ได้นะครับ แล้วก็เอ่อส่วนทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ แนะนำจับตาการรายงานตัวเลขส่งออกของไทยในวันพุธนี้ แล้วก็ไปสัปดาห์ติดตามตัว จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปีหกหกของสหรัฐนะครับ แล้วก็ เอ่อยูโรโซนด้วยนะครับก็แล้วก็อีกทั้งตัวเลขที่ห้ามพลาดคือการรายงาน ยู เอส พี ซี อี นะครับในวันศุกร์นี้นะซึ่งจะสะท้อนเอ่อทั้งหมดเนี่ยจะเป็นข้อมูลสำคัญในการพิจารณาการดำเนินนโยบายของการเงินของเฟดในประชุมวันที่สามพฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับอืมอันนี้ก็เมื่อเช้านี้ตัวอาจารย์เพชรก็แนะนำ commodity สองตัวนะครับก็คือสผ.กับ บี อาร์ อาร์ สผ.เนี่ยราคาน้ำมันดิบโลกระยะสั้นฟื้นตัวหลังจากชะลอตัวจากความกังวลภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย การตัดสินใจของกลุ่ม โอเปก ที่ปรับลดลงการผลิตลงเนี่ยก็เป็นการช่วยให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคมคาดจะช่วยกระตุ้นราคาน้ำมันดิบฟื้นตัวนะครับเป็นผลบวกต่อการเก็งกำไรราคากลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับก็ตัวสผ.เนี่ยต้นเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสำหรับตัวสผ.สผ.วันนี้บวกนะ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้า นะครับก็ อืมนะครับแล้วก็ในส่วนของ บี อาร์ อาร์ บี อาร์ อาร์ อันนี้ส่วนเชิงบวกจากราคาน้ำมันโลกที่ปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบสิบเอ็ดปีนะครับจากความต้องการที่เร่งตัวและอุปทานที่ลดลงจากอินเดียนะครับเอ่อผสานกับโครงการชีวมวลอัดแท่งนะครับต่อยอด New S Curve ที่คาดเริ่มรับรู้ในช่วงครึ่งปีหลังปีหกหกนะครับหนุนกำไรมากขึ้นนะครับก็เป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับสำหรับ บี อาร์ อาร์ นะครับ อืมอันนี้ก็เป็นภาพรวมของเมื่อเช้านี้แล้วก็เมื่อเช้านี้ เอ่อมีอัปเดตนะครับพี่ พีทพี่พีทสุธาทิพย์ของเราอัปเดตตัว Home Pro นะครับก็กำไรไตรมาสหนึ่งปีหกหกเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year คาดใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดนะครับก็ งบ Home Pro ออกมาแล้วนะครับอืมสำหรับตัว Home Pro วันนี้อ่าใช่ครับก็พี่พีทเอามาอัปเดตนะครับก็กำไรสุทธิไตรมาสหนึ่งปีหกหกลดลง สามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ตามผลของฤดูกาลแต่เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เป็น หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทใกล้เคียงกับที่เราคาดการณ์นะครับโดยยอดขายเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็อัตรากำไรเพิ่มขึ้นเอ่อเก้า basis point year on year นะครับแล้วก็รายได้ค่าเช่าเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรายังคงอืมประมาณการกำไรปีนี้ตามเดิมนะครับโดยกำไรไตรมาสหนึ่งปีหกคิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการคาดการณ์ปีนี้ที่ หกพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทบวก สิบเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งเป็น new high เรายังคงแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายอยู่ที่ สิบแปด บาทสำหรับตัว Home Pro นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของเมื่อเช้านี้ก็สามารถไปอ่าน paper ฉบับเต็มได้ในแอป Maybank Invest App แล้วก็ทางเว็บไซต์ maybank k e dot co dot th นั่นเองนะครับอันนี้ก็ภาพรวมเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับตลาดนะครับบก.โอ๊ตฝากมานะครับก็ ตลาดเนี่ยปรับฐานต่อเนื่องตามตลาดต่างประเทศนะครับบนความกังวลช่วงรายงานงบไตรมาสหนึ่งปีหกหกที่เอ่อเริ่มสะท้อนผลกระทบของดอกเบี้ยขาขึ้นหุ้นกดดันดัชนีนำโดย Energy Bank ส่วนกลุ่มโรงพยาบาลเป็นบวกนะครับโดยในฐานะกลุ่มของ Defensive นะครับก็ Key Factor นะครับติดตามการรายงานตัวเลขภาคสังหาสหรัฐและงบไตรมาสหนึ่งปีหกหกของ ยู บี เอส ในคืนนี้นะครับก็บอกโอ๊ตบอกว่าแนวโน้มของตัว เซ็นเด็ก เนี่ยช่วงบ่ายแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งห้าห้าห้า ผันผวนตามตลาดต่างประเทศนะครับ อืม ก็อันนี้ก็เป็นของบก.โอ๊ตเมื่อเช้านี้เอ่อที่ที่ในรอบบ่ายยิงออกไปนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับก็เอ่อถ้าในทางเทคนิคก็ วันนี้เนี่ยเป็นการปรับตัวลงวันที่หกนะครับคือ downside เนี่ยต่ำมากนะครับสำหรับตัว เซ็นเด็ก เอ่อผมมองว่าต้องบอกว่ายอมรับก่อนนะว่าทิศทาง ช่วงนี้นะครับคือเอ่อเป็นอยู่ในช่วงระหว่างทางของการพักตัวอยู่นะครับโอกาสการลงต่อเนี่ยยังมีนะครับวางแนวรับสำคัญรอบนี้อยู่ที่หนึ่งห้าสองศูนย์นะครับก็เอ่อให้ไปรอดูด้านล่างแล้วนะครับแนวรับย่อยหนึ่งห้าสี่ห้านะครับคือ แตะแล้วเมื่อเช้านี้นะครับก็อาจจะยังไม่หลุดนะครับก็แนวรับสำคัญรอบนี้อยู่ที่อยู่ที่หนึ่งห้าสองศูนย์กลยุทธ์เรายังรอรอดูรอบการสร้างฐานนะยังไม่ให้เก็งกำไรอะไรนะครับสำหรับตัว เซ็นเด็ก ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีเด้งสั้นนะ สองสาม วันนี้แต่ว่ายังมองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อถ้าตราบใดที่ดัชนียังเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยผมมองว่าความเสี่ยงการชะลอตัวลงต่อยังมีนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟิวเจอร์นะครับก็รอบเช้าฟื้นตัวไม่ผ่านระดับเก้าสี่ศูนย์นะครับก็ภาพยังเป็นลักษณะทำ high ต่ำลงหรือว่า lower high นะครับคือทำ high ต่ำลงในดาว Dow Theory ก็ยังถือว่าเป็นทิศทางของเชิงลบนะครับทิศทางโดยรวมต้องต้องบอกว่ายังเป็นขาลงอยู่ดังนั้นเนี่ยรอบบ่ายเนี่ยมีโอกาสจะได้เห็นการความเสี่ยงการอ่อนตัวลงต่อมีโอกาสหลุดเก้าสามศูนย์นะครับเพื่อลงไปทำ low ใหม่อีกครั้งหนึ่งพอร์ตว่างรอเปิด short ที่บริเวณเก้าสี่ห้านะครับเราทำอะไรเป้าหมายอยู่ที่เก้าสองสองแล้วก็ stop loss อยู่ที่เก้าหกศูนย์นะครับสำหรับตัว เอ็ม ยี่สิบสาม ในในรอบนี้นะครับก็ เน้นหน้า short เป็นหลักก่อนในช่วงนี้นะครับผมมองว่า มีโอกาสที่จะได้เห็นการชะลอตัวลงมากกว่านะครับก็สำหรับตัว เอ็ม ยี่สิบสาม เนี่ย ตอนนี้เนี่ยต้องเล่นหน้า short ไปเรื่อยๆจนกว่าดัชนีเนี่ยจะลงไปแถวบริเวณเก้าร้อยถ้าใกล้เก้าร้อยเมื่อไหร่เนี่ยตรงนั้นเนี่ย downside จะจำกัดแล้วอาจจะเป็นการเปิด long กลับนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องต้องอยู่ในหน้า short ไปก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับ อืมอันนี้ก็ในส่วนของภาพตลาดนะครับมาดูในส่วนของภาพหุ้นรายตัวกันบ้างนะครับก็บก.โอ๊ต Midday Trading Board เลือกตัว เอ่อ ซี พี โอ เข้ามานะครับ ซี พี โอ เนี่ยเอ่อบก.โอ๊ตบอกว่าไฮไลท์ของมันเนี่ยตลาดตอนนี้ผันผวนให้น้ำหนักกับปัจจัยเฉพาะตัวแนะนำหุ้นแนวโน้มกำไรเด่นราคาแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับ ซี พี โอ ก็เป็นหุ้นคุณสมบัตินั้นนะครับโดย consensus เนี่ยค่าแนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งปีหกหกขยายตัว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว นะครับได้อานิสงส์เชิงบวกจากการใช้จ่ายการบริโภคที่เร่งตัวต่อเนื่องผสานกับแรงหนุนจากยอดขายสาขาตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยหลังจากนักท่องเที่ยวชาวจีนเริ่มกลับมานะครับก็ กลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยราคาหุ้นยังแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับจากความคาดหวังงบไตรมาสหนึ่งปีหกเด่นต่อเนื่องแนะนำสะสมการลงทุนนะครับ ซี พี โอ ก็ เอ่อในทางเทคนิคถือว่าสวยนะสวยใช้ได้เลยนะครับก็รอบนี้ยังลุ้นจ่อเบรกนะหก หกสิบสี่บาทนะครับคือ pattern ในการกลับตัวเนี่ยมันเป็นรูปแบบ inverse head and shoulder นะครับผมวัดเป้าหมายการขึ้นต่อของรูปแบบดังกล่าวได้ที่ระดับ หกสิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับรอบนี้ดังนั้นเนี่ยตัว ซี พี โอ ยังมี upside ในการขึ้นต่อทางเทคนิคก็สวยนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ ผมมองว่าเล่นได้นะครับก็ เล่นตามกันได้ทั้งพื้นฐานทั้งกลยุทธ์แล้วก็ทางเทคนิคก็สวยงามนะครับอืมนะครับก็มาดูในส่วนของหุ้นฟันธงกันบ้างนะครับหุ้นฟันธงผมเลือกตัวแสนสิริเข้ามานะครับ แสนสิริเนี่ยรอบนี้ต้องบอกว่าการขึ้นแข็งแกร่งนะครับคือเป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับราคาบวกสวนทิศทางตลาดขึ้นมาได้นะครับทิศทางต้องบอกว่ายังดูดีนะเป็นลักษณะการขึ้นทำไฮใหม่ในรอบกว่าหนึ่งเดือนนะครับก็เอ่อทิศทางการขึ้นยังคงดูดีนะครับมีการตามรอบมีการที่ได้เห็นการแกว่งตัวขึ้นต่อนะครับมีการที่ขึ้นไป test high เดิมแถวบริเวณ หนึ่งจุดเก้าสาม หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับตรงนั้นนะครับสำหรับตัวแสนสิรินะครับในภาพใหญ่ก็ทิศทางยังคงเป็นขาขึ้นโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อยังมีค่อนข้างสูงนะครับแนวรับ หนึ่งจุดแปดห้า แนวต้าน หนึ่งจุดเก้าสาม stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นั่นเองนะครับก็สองตัววันนี้เลือก ซี พี โอ กับแสนสิรินะครับ Midday Trading Board เลือก ซี พี โอ ส่วนหุ้นฟันธงเลือกแสนสิรินั่นเองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราไปตอบคำถามอืม วันนี้จะมีตัว เอ่อ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับของสหรัฐสามทุ่มแล้วก็ยอดยอดขายบ้านใหม่นะครับสามทุ่มเช่นเดียวกันแล้วก็ manufacturing index นะครับอืมนะครับก็อันนี้เป็นคร่าวๆส่วนยุโรปเนี่ยวันนี้อิตาลีปิดนะทำการนะครับแต่ว่าตัวประเทศอื่นก็ยังเปิดอยู่ อิตาลีนี่ปิดอ่านะครับอืมใช่ครับอืม โอเคนะครับก็มีเวลาอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันขอเน้นเป็นมุมเทคนิคนะขอเป็นมุมเทคนิคนะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมดูกราฟให้ นั่นเองนะครับอืมคำถามแรกนะครับคุณพรทิพย์ ถามสผกราฟแบ K-Bank เอส ซี บี กราฟเป็นไงบ้างอืมสผต้องบอกว่ากราฟช่วงนี้ยังใช้ได้กลางๆกลางๆนะครับคือ เอ่อ พักตัวลงมาก็จริงแต่ว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับก็ผมมองว่าตัวสผเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวเป็นลักษณะเป็นไซเคิลนะครับคือ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการชะลอตัวแล้วก็อันนี้กำลังดีดตัวกลับไปนะครับก็รอบในการดีดตัวเนี่ยมีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทดสอบแนวต้านหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสองผมมองว่า take profit ได้แหละสำหรับตัวสผนะครับก็เล่นเล่นตามรอบไปนะครับสำหรับตัวสผนะครับคือ อืมมันมันมันเป็นหุ้นแบบวัฏจักรอ่าหุ้นวัฏจักรเล่นเล่นตามรอบตามราคาน้ำมันนะครับก็ Gulf Energy เนี่ยอยู่ในช่วงการพักตัวใครจะเล่น Gulf นะ ไปรอด้านล่างเลยครับอ่า สี่สิบแปดจุดห้า ตรงนั้นจะปลอดภัย ตรงนั้นจะปลอดภัย ตรงนี้อยู่ในช่วงระหว่างทางของการพักตัวอยู่ นะครับ ถ้าจะเล่นจุดปลอดภัยก็คือแถวบริเวณ สี่สิบแปดจุดห้า ตรงนั้นเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่านะครับ ก็ไปรอนะครับ ไปรอด้านล่าง รอด้านล่างสำหรับตัว Gulf Energy แล้วก็ K-Bank K-Bank ยังคงอ่อนแอนะ K-Bank นี่ผมยัง ยังเหมือนเดิมนะที่ว่า กลุ่มแบงค์เนี่ยในรอบภาพใหญ่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมดู K-Bank กับ เอส ซี บี ไปก่อนเลย เอส ซี บี เนี่ยแนวโน้มเป็นไซด์เวย์ออกข้างนะครับ ก็คือแบบเป็นลักษณะการแกว่งตัวด้านข้างกรอบด้านล่าง เก้าสิบแปด กรอบด้านบน หนึ่งร้อยหก บาทนะครับ ส่วน K-Bank เนี่ยจ่อทำโลใหม่อีกแล้วหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ยังไม่ค่อยดี ยังมีโอกาสที่หลุดหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ด้วยนะครับ ต้องบอกว่ากลุ่มแบงค์เนี่ย แบงค์ใหญ่นะ ผมยังให้ บี บี แอล กับ เค ที บี เป็นตัวที่สองตัวที่เล่นได้ ส่วน K-Bank กับ เอส ซี บี เนี่ย ทางเทคนิคยังไม่สวย ทางเทคนิคยังไม่สวย ยังต้องรอการฟอร์มตัวของราคาไปก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพในมุมเทคนิคของสี่ตัวนี้นะครับ คุณ ฮิปฮูฮิปปูนะครับ อืม ขอตัวสบายเข้ามานะครับ สบายเนี่ยแนวโน้ม เป็นขาลง เป็นขาลง ล่าสุดลงทำโลใหม่หลุด สิบ บาทลงมา อย่างนี้ไม่ดีนะครับ อย่างนี้ไม่ค่อยดี อาจจะมีเด้งสลับให้เห็นได้บ้างนะครับ วันนี้ทำ hammer นะ แต่ว่ายังไม่กลับมายืน สิบ บาท ถ้าอยากเก็งกำไรนะ รอยืน สิบ บาท ค่อยเก็งกำไรระยะสั้น แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนตัวนี้ เพราะว่าแนวโน้มยังเป็นลักษณะการพักตัวปรับฐานอยู่นะครับ มีโอกาสที่ได้เห็นการอ่อนตัวลงนะครับ รอบนี้ก็เต็มที่เนี่ยฟื้นไม่น่าผ่านแนวต้าน สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็เอ่อที่ท่านยังเป็นลบ แนะนำว่าเล่นเล่นหุ้นที่แข็งแกร่งดีกว่าในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าตลาดไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมีเด้งให้เห็นได้บ้าง แต่ว่าผมยังมองว่าเป็นเด้งเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับสำหรับตัวสบายนะครับ คุณมัทนีถามตัว บี บี แอล ถือหรือขายต่อดี ถ้าเล่นสั้นขายก่อน ราคาย่อตัวแล้ว แต่ถ้าเล่นระยะยาว ผมมองว่าถือต่อได้ ระยะยาวเนี่ยถือต่อได้แค่ไหนคือ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ยังเป็นด่านแนวต้านรอทดสอบอยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับนักลงทุนว่าจะเล่นสั้นหรือเล่นยาว ถ้าเล่นสั้นขายออกก่อน เพราะว่าโมเมนตัมมันเริ่มเสีย แต่ว่าถ้าเล่นถือยาว ผมยังมองว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ยังเป็นด่านรอทดสอบนะครับสำหรับตัว บี บี แอล ก็ยังอย่างอย่างที่บอกนะครับ บี บี แอล กับ เค ที บี เป็นหุ้นแบงค์ที่เล่นได้นะครับในในแง่ของเชิงเทคนิคนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ที ที บี อ่า ที ที บี เนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยมันทำไฮแบบในรอบกว่าหลายปีเลยนะสำหรับตัว ที ที บี นะครับ คือ เอ่อ แล้วเกิดการย่อตัวลงมา ผมมองว่าตัว ที บี เล่นรอบได้นะนะครับ ย่อตัวลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับ ถ้าไม่หลุด หนึ่งจุดสามเก้า รอบเนี้ยผมมองว่ายังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ ย่อตัวลงมาก็รับเล่นรอบได้นะครับ เป็นจังหวะในการเข้าเทรดที่ดีนะครับ ส่วนคำถามถัดมานะครับ พี อาร์ ที อาร์ อ่า พี อาร์ ที อาร์ ยังไม่ดียังไม่ดีตัวนี้ยังอ่อนแอลงอยู่นะยังล่าสุดหลุดสิบบาทเออหลุดแปดบาทลงมาแล้วเนี่ยทำ all time low ทำ low ใหม่ พักมือก่อน รอให้มันสร้างฐานเสร็จเรียบร้อยก่อนเข้าไปเล่นดังนั้นเนี่ยอย่าพึ่งใจเย็นนะครับสำหรับตัว พี อาร์ ที อาร์ ก็อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นรอจังหวะก่อนรอให้มันเห็นการกลับตัวเกิดขึ้นก่อนนะครับ ซิก้าอ่าคัดดีไหม คุณซิก้าวันนี้เดี๋ยวก่อนนะมันมีประเด็นอะไรป่ะเนี่ยนะครับ เอ่อ ตัวซิก้าอย่างเงี้ยคัดไม่ทันแล้วอย่างงี้คัดไม่ทัน น่าจะมีข่าวอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับสำหรับตัวซิก้าวันนี้เอ่อ เปิดแกปขึ้นมาแรงเลยนะสำหรับตัวซิก้านะครับก็ เอ่อ ร่วง สิบหกเปอร์เซ็นต์ อืมอืมเกี่ยวกับเหมืองบิตคอยน์เหตุเหตุกรรมการยักยอกเงินผู้รับจ้างผิดสัญญาอืมวันนี้ก็มีข่าวขึ้นมา อย่างนี้ยังจริงๆเนี่ย อืม คือจะบอกให้คัดก็คัดได้นะคัดคัดครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม อีกครึ่งหนึ่งรอมันดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วค่อยออกจริงๆเนี่ยซิก้าผมไม่แนะนำให้เล่นนะ ไม่แนะนำให้เล่นเลยเพราะว่าราคายังอยู่ในช่วงแบบพักตัวอยู่นะครับยังเป็นลักษณะการ ขาลงเป็น sideway down ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็คัดไม่ทันแล้วปกติเนี่ยตัวซิก้าเนี่ยรอรอจังหวะมันเด้งสลับเด้งสลับ พวกแบบเขียวแบบใหญ่ๆมาแท่งหนึ่งเนี่ยนะครับแท่งสองแท่งเนี่ยออกได้เลยดังนั้นเนี่ยถ้าคัดไม่ทันก็ รอมันเด้งแรงๆขึ้นมาแล้วหาจังหวะตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะออกนะครับรอรอรอจังหวะที่มันเด้งแรงเราค่อยออกสำหรับตัวซิก้าอืม อ่าคุณคุณแลนฟินแจ้งข่าวมาแล้วข่าวข่าวโดนโกงยกเลิก บี ที ซี ยกเลิก Bitcoin อ่านะครับสำหรับตัวซิก้า อืม อ่าดูโฮมออกก่อนดีไหมทุนแถวนี้ที่ สิบสามจุดห้า ยังไม่ต้องออกครับยังไม่ต้องออกดูโฮมถือ ลุ้นเด้งกลับไปขายที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ถึง สิบห้า บาทดูโฮมถ้าไม่หลุด สิบสามจุดหนึ่ง อย่าเพิ่งออกสู้ต่อนะครับสู้ต่อสำหรับตัวดูโฮมผมมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะสู้นะไม่ใช่จังหวะถอยนะครับสำหรับตัวดูโฮมก็เล่นได้นะครับทุนถ้าทุนแถวนี้ผมมองว่าทุนสวยด้วยทุนไม่ไม่น่าเกลียดเลยทุนแบบตามรอบเลยนะครับก็สามารถเล่นได้แล้วก็ คำถามต่อไป เอ โอ ที อ่า เอ โอ ที ยังดีอยู่ เอ โอ ที ก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ก็แนวโน้มยังคงเป็นลักษณะการแกว่งตัวขึ้นค่อยๆทยอยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องทิศทางโดยรวมยังถือว่าเป็นบวกอยู่มีโอกาสที่ได้เห็นการแกว่งตัวขึ้นต่อสำหรับรอบนี้มีโอกาสผ่านเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบสามขึ้นไปทดสอบแนวต้านเจ็ดสิบหกนะครับก็ ค่อยๆฟื้นตัวดีกว่าคือแบบมันมันการขึ้นแบบ V shape ของรอบใหญ่ของมันเนี่ยเริ่มแบบชะลอแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ก็ไม่ได้ลงตามตลาดนะถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งดังนั้นเนี่ยก็ยังถือได้นะครับสำหรับตัว เอ โอ ที นะครับก็ เอ่อ เอส ซี บี ไปแล้วนะครับอืมนะครับก็ อืม วันนี้ ประมาณนี้ละกันอ่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรายการเอ่อ TigerTalk ATM ตบขวาปาซ้ายนะครับ วันนี้อาจจะจบเร็วหน่อยนะ เพราะไม่ได้มีบกโอ๊ตเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้บกโอ๊ตกลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตในแง่ของกลยุทธ์ในการวางแผนการลงทุนกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมเอ่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Maybank ของเราด้วยนะครับรายการ Tiger Talk นะครับ ก็ขอขอบคุณการกดไลค์การกดแชร์นะครับ ก็วันนี้ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Maybank Security Thailand อยากขอบคุณตลอด สามสิบสอง ปี ที่ยังมีกันอยู่ไม่ไปไหน ทั้งเชื่อมั่นปั้นพรไม่ยาวไกล จะยังไงก็สัญญาเคียงข้างเธอ โยโย่โลกการลงทุนเปลี่ยนไป นักลงทุนก็ปรับตาม เราไม่หยุดศึกษาพัฒนาแพลตฟอร์มและความรู้ ให้ครอบคลุมทุกมิติ การลงทุนแบบบูบูจากหุ้นไทย Offshore กองทุนก็มีให้ดู ไม่ต้องเก็ง ไม่ต้องเดา ไม่ต้องพึ่งสายมู เพราะเรามีแผนการข้อมูลและเหตุผล บทวิเคราะห์จอตลาดสวยสวยไม่สับสน กลยุทธ์วิธีลงทุนไม่วกวน รวบรวมมาเสิร์ฟให้ได้ทุกคน Maybank Security Thailand yeah เราจึงพัฒนา Maybank Invest App ผู้ช่วยการลงทุนสมองกดแบบสุดสับฟีเจอร์เยอะ Personalize หลายรูปแบบจัดให้หมดจบที่เดียวเพียงแค่คุณเปิดแอป Maybank Security Thailand Maybank อยู่อย่างเก่าไม่เก่าเรื่องการลงทุน โอกาสใหม่เพื่อการลงทุน Opportunity of Change Maybank Security.